สวัสดีเพื่อนๆครับผมหลังจากที่คลิปลงไปแล้วนะครับก็คนดูร้อยกว่าคนแถมไม่กดไลค์กูด้วย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรอ่ะผมก็มาทำคลิปมดต่ออันนี้ก็จะเป็นคลิปลุงอูกับมดของเขานะครับตัวผมชื่ออูนะครับเรียกลุงก็ได้นะครับเพราะว่าอายุก็พอสมควรเข้าวัยกลางคนแล้วหัวงอกเยอะนะหัวงอกเยอะ แล้วก็เจ็บป่วยง่ายออดๆแอดๆก็เลยเรียกลุงแค่นั้นแหละใครอยากดูอะไรก็ไปย้อนดูเอาในเพจเอ่อไม่ในเพจสิใน YouTube ทีนี้วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง ไม่ให้เล่าเรื่องหรอกเอามดมาอัปเดตให้ดูอ่าไอ้เจ้ามดตารางนิโคบะนะจากคลิปพิเศษตอนนู้นที่ผมย้ายเข้าไปใช่ไหมแล้วก็มีอีกอันนึงผมรู้สึกไม่ค่อยดีแต่ว่าอันนี้ถ่ายถ่ายเป็นสองวันแต่ว่าจะรวมไว้ในคลิปเดียวฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับให้กดเข้าไปที่ลิงก์สีฟ้าๆเนี่ยในที่ YouTube อ่ะมันจะมีเขียนอยู่อ่ะเออมันจะมีลิงก์ใช่ไหมของผมอ่ะเห็นไหมมันจะมีตัวสีน้ำเงินอ่ะสองอันเห็นป่ะอันนึงเขียน Facebook อันนึงเขียน YouTube ถ้ากดเข้าไปที่ Facebook อ่ะมันก็จะเป็นหน้าเพจนะมันก็พวกแกก็กดถูกใจกดติดตามนะคอยดูผลงานข้าพเจ้าบ้างนะให้เป็นกำลังใจเนี่ย YouTube เห็นไหมมันเขียนว่า YouTube เนี่ยก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปเป็นหน้าเพจอะไรลิงก์ YouTube อ่ะนะก็เข้าไปกดให้หน่อยแหมแค่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้แล้วทีนี้อยากพูดคุยอยากให้ทำคลิปอะไรดีวะแจ้งลงมาได้ฉันก็จะไปทำให้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าคลิปมันดีไหมคลิปมันออกมาสนุกไหมคลิปมันเป็นเอออยากให้เป็นยังไงก็เล่นไม่คอมเมนต์ไม่อะไรเลยดูกันเฉยๆแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไปกดติดตามให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆไปดูอัปเดตนิโคบะกันว่ามันย้ายเข้ารังแล้วไป อ่าอันนี้คือนิโคบะนะเมื่อกี้ผมรื้อมันนิดหน่อยเอ่อเนี่ยจะเห็นว่าเขาย้ายไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่เอ่อเพิ่งพ้นไปแค่วันเดียวเองเราจะเห็นเขาเข้าไปบ้านใหม่ทีนี้เราก็ทำการตรวจสอบ ว่านางแสดงว่านางเนี่ยน่าจะย้ายเข้าไปแล้วแหละ นะ อึ๊บ นี่ไงเต็มเลยนี่พร้อมไข่ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือจบแล้วเราก็เอารังเก่าออกได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเราก็ค่อยๆเคลียร์แสดงว่าเขาชอบรังใหม่แล้วนะครับปล่อยอยู่ได้เลยแล้วเราก็มาย้าย รังเก่าออกก็ขี้ดูนะครับว่ายังมีมดหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะเรามาดูกัน เห็นไหมครับจะเหลืออยู่น้อยมากนะครับจะไม่มีไข่อยู่แล้วแสดงว่านางออกไปแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับคืออยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรังของไอ้หนามเคียวใหญ่ที่ที่ที่เราได้เจอกันนะครับอย่าอย่าทำแบบนี้นะครับขอร้องนะครับอย่าทำแบบนี้ มันจะ มันจะทำให้เราเสียใจต่อไปในภายภาคหน้าได้นะครับพวกใบไผ่อ่ะทีนี้เราก็จะรู้แล้วพวกตารางเนี่ยเขาชอบอยู่แบบนี้นะโอ้โหนี่ยังอยู่เต็มเลยนี่หว่า อ่าอันนี้ยังอยู่เยอะอยู่เราก็ปล่อยไว้แบบนี้อ่าเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันถ้าแบบมันยังเยอะอยู่เราก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่าเขาบางบางตัวเขาก็ยังต้องปรับสภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้คือมันเยอะใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราดูนี่นี่นี่ อ่าเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนถ้ามันเยอะมากๆอ่าความชัดของภาพจะอีกเรื่องหนึ่งกับกล้องวิดีโอนะผมใช้กล้องมือถือถ่ายเพราะว่ากล้องวิดีโอที่ผมมีมันไม่สามารถซูมได้เห็นมดชัดมากเท่ากับกล้องมือถือนะอ่าแล้วเราก็มาดูภายในรังมันอีกทีหนึ่ง อันนี้แค่คืนเดียวดีกว่าเออไม่ให้วันหนึ่งอ่ะคืนเดียวเอง เห็นไหม เราจะเห็นนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นไข่และแสดงว่าแม่น่าจะอยู่ในนั้นด้วย ก็พวกตารางเลี้ยงง่ายนะมันไม่ไม่ค่อยอะไรเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ที่ให้ดูเนี่ยตรงนี้เป็นรูทางเข้า ผมก็พยายามหาอะไรบังเอาไว้เพื่อให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าปลอดภัยกับการเข้าออกรูตัวเองนะครับว่าบ้านมีประตูอะไรเงี้ยครับเหมือนเหมือนเราอ่ะมีบ้านให้มีประตูบ้านอะไรเงี้ยครับทางเข้าออกก็รู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจอ่า อันนี้ผมก็ลองดูอ่ะจบไปหนึ่งรัง เสร็จแล้วเราก็ปิดไว้แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้โดนรบกวนมากเกินไปแต่ถ้ามีฝาปิดก็ปิดไว้ให้สนิทด้วยอ่ะครับอันนี้คือน้องตะลานกล้วยหอมนะครับอันนี้เป็นมดนอกนะครับผมเอามาวันที่แปดเดือนสิบสองนะครับเนื่องจากอ่าอันนี้เดือนห้าแล้วนะครับน้องยังมีปริมาณที่ไม่น่าพอใจเนื่องจากว่าผมดูแล้วน่าจะมีความผิดพลาดซึ่งน้องเขาไม่น่าจะชอบที่อยู่นะครับเพราะเนื่องจากตอนนั้นนะตอนนั้นผมก็หัดเลี้ยงผมไปเทน้องเขานะครับจากหลอดทดลอง ซึ่ง ดูแล้วเขาไม่ชอบนะครับแล้วเขาก็เลยไข่น้อย อ่าแล้วผมก็ศึกษามาเรื่อยนะครับว่าอ่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้มดเขาอยู่ดีมีสุขนะครับ ก็โดยผมสันนิษฐานนะครับว่าเนื่องจากเราไปย้ายเขาแล้วเขาไม่ชอบพื้นที่แบบนี้นะครับ ผมจำเป็นต้องย้ายกลับเข้าไปในหลอดทดลองนะครับเอ่อเพื่อให้เขาตั้งต้นใหม่ได้ออกไข่ใหม่เราก็จะเห็นไข่อยู่แค่นี้ครับน้อยมากคือมันผิดวิสัยนะครับ โดยปกติแล้วตะลานเนี่ย จะต้องออกไข่เยอะพอสมควรแต่ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าชนิดนี้จะออกไข่ได้เหมือนตะลานทั่วๆไปไหมแต่ด้วยความที่ผมมองแล้วว่าเป็นตะลานเหมือนกันนะครับน่าจะออกได้เยอะกว่านี้น้องตะลานกล้วยหอมเรานะครับจะมีไข่น้อยมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อย active นะครับ คือในเรื่อง active เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นนิสัยของเขานะครับ แต่ว่าไข่น้อยเนี่ยผิดปกตินะครับ ปกติเนี่ยนางพญาจะต้องไข่ในทุกๆวันแบบวันละอย่างน้อยก็ต้องวันละซองสองฟองเงี้ยครับให้เห็นบ้างแต่อันเนี้ยอันนี้มีอยู่สองฟองจากเดือนสิบสองวันที่สองเดือนสิบสองปีที่แล้วนี้เดือนห้าเข้าไปแล้วครับก็คือถ้าคำนวณดีๆก็ต้องมีไข่เป็น สิบยี่สิบ ฟองให้เห็นบ้างแต่อันนี้คือไม่มีออกมาทีละน้อยมากนะครับอันนี้ผมก็จะทำการถอดนี่ครับตามน็อตนี่นะครับถอดออกแล้วก็เทเขาแล้วก็จับใส่หลอดทดลองนะครับ อ่ะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นถ้วยที่ผมเตรียมไว้นะครับแล้วก็ทาแป้งเอาไว้แบบนี้นะครับไม่ได้เป็นถ้วยใหญ่มากเราก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับมีตัวไว้คีบน้องมดนะครับแล้วก็เป็นหลอดทดลองนะครับเตรียมความชื้นให้พร้อมนะครับแค่นี้ ในระหว่างนี้นะครับน้องมดก็จะเกิดความวุ่นวายแล้วก็เกิดความเครียดให้เราระวังนะครับถ้าเป็นมดมีพิษหรือว่ามดที่ดุร้ายนะครับต้องใส่ถุงมือนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราย้ายเสร็จนะครับไม่ควรไปทำอะไรเขาเลย นะครับเพราะว่าเขาจะเครียดเราควรปิดไว้ให้มืดๆเขาชอบที่มืดอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เอาฟอร์เซปนะครับค่อยๆคีบน้องมดเข้าไปในหลอด ครับเราก็จะ อย่างนี้ครับ พยายามมองที่นางพญาก่อนนะครับ เก็บนางพญาเข้ามาก่อน นะครับ นี่นะครับ จับที่ขาเขานะครับแล้วก็พยายามให้ตั้งหลอด ตั้งหลอดในแนวตรงอย่างนี้ครับแนวดิ่ง เพราะว่าเขาก็จะปีนยากนิดนึงนะครับ พยายามใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำไปแล้วก็คอยเช็คดูนะครับว่ามีไข่เหลือไหม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้นะครับก็อย่าเพิ่งให้น้ำหวานนะครับเพราะเขายังแตกตื่นอยู่ นะครับให้สิ่งที่เราทำได้อยู่อย่างเดียวนะครับนะตอนนี้ก็คือปิดให้มืดนะครับอย่าลืมนะครับนี่ครับ แล้วผมก็จะทิ้งเอาไว้สักสองชั่วโมงก็ได้ครับแล้วก็มาให้น้ำหวานเดี๋ยวผมลองทิ้งแล้วดูอาการ ถ้ามดเขายังวิ่งแบบนี้อยู่นะครับ ยังวิ่งแบบนี้อยู่ก็คือยังตื่นตระหนก เราไม่ควรให้น้ำหวานนะครับเพราะว่าเขาจะเหยียบ เหยียบเละไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการยากนะครับในการให้น้ำหวานด้วยนะครับมันก็จะหลุดออกมาจากปากขวดได้นะครับเพราะนั้นเราปิดไว้ก่อน นะครับหลังจากที่เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะดูอาการน้องมดนะครับนี่ ก็จะไม่วิ่งเพ่นพ่านเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับแต่ก็ยังมีอาการตกใจอยู่บ้าง ก็พอรู้สึกไม่ค่อยวิ่งวนแล้วนะครับก็จะเอาสำลีนะครับที่ชุบ น้ำหวานไว้แบบนี้นะครับ เตรียมไว้ ช้ำๆหน่อยเพราะว่ามดเยอะนะครับ เราก็จะ เปิดจุกทีนี้ต้องเอา นิ้วอุดไว้นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องเตรียมนิ้วไว้ถ้าเกิดว่าเขาพรวดออกมาแต่อันนี้คือเขาหมดอาการตกใจแล้วนะครับแต่ถ้ามดยังวิ่งอยู่และเราให้ นะครับมันก็จะทำให้มดเนี่ยวิ่งออกมาเห็นไหมครับเขาจะเข้าไปหลบแสงนะครับ เราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าพอเราทำปุ๊บแล้วเราให้เลยเงี้ยครับ มันก็จะวิ่ง ทำให้เราให้อาหารได้ยาก อย่างนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ในนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเราเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เรามาดูอาการ กันอีกทีว่าเป็นยังไงอ่ะก็จบไปแล้วนะกับการย้ายมดของเรานะก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง สองสามวัน นะจริงๆก็สองวันแหละผมใส่ไปอีกวันหนึ่งก็ย้ายมันก็เข้าไปหมดแล้วเพราะว่านางพญามันออกแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าในอนาคตอีกไม่กี่เดือนอ่ะไอ้รังเนี้ยมันจะต้องมีปัญหากับผมแน่นอนหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองเดือนทีนี้เดี๋ยวถึงณตอนนั้นอ่ะจะทำยังไงกับมันเพราะว่ามันเยอะมันเยอะกว่ารังที่เตรียมไว้ไงอาจจะปล่อยกล่องนั้นอ่ะเป็นรังมันไปเลยแล้วก็เจาะรูแล้วก็ทำเอาเวอร์ใหม่อาจจะนะเพื่อนๆคิดเห็นว่าไงคอมเมนต์มาบอกพิมพ์ลงไปในช่องคลิปนี้ยังไงผมก็ขอความคิดเห็นด้วยนะว่าเออเฮ้ยดูแล้วคิดเห็นเป็นยังไงผมจะได้ไปปรับไปเปลี่ยนไปปรุงให้ จะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะช่วยกันนิดนึงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ดีว่ากดติดตามใน YouTube นะกดติดตามในเพจ Facebook กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะมันก็เป็นยอดคนติดตามเพิ่มมียอดอะไรอะวิวเพิ่มเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันแค่นี้เองผมไม่น่ายากนะแค่ใช้นิ้วชี้จิ้ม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 ลงไปแค่เนี้ยจบแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแค่นี้แหละบ๊ายบาย